ประชาธิปัตย์แจงปม อดีตผู้สมัครสส.เอี่ยวมาเก๊า888 ยันลาออกจากพรรคแล้ว วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 นายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีที่มีรายงานข่าวปรากฏมีชื่อนายเอกชัย ขจรบุญถาวร อดีตผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ ประชาธิปัตย์ปี 2562 เกี่ยวพันกับคดีพนันออนไลน์มาเก๊า888 ว่า ได้ตรวจสอบสถานะล่าสุดแล้ว พบว่านายเอกชัยได้ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ไประยะหนึ่งแล้ว ส่วนที่ปรากฏชื่อเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อในการเลือกตั้งปี 2562 ซึ่งหลักการของพรรคในเรื่องผู้สมัครเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดทุกประการ คือ ในขณะนั้นมีการตรวจสอบคุณสมบัติของการเป็นสมาชิกพรรคและผู้สมัครทุกคน ตามที่รัฐธรรมนูญและกฎหมายกำหนด และไม่ปรากฏว่าบุคคลดังกล่าวมีคดีความที่มีลักษณะต้องห้ามแต่อย่างใด จึงดำเนินการไปตามขั้นตอนปกติที่กฎหมายกำหนดไว้ ส่วนปัจจุบันเมื่อเขาได้ลาออกไปแล้ว หากมีการกระทำใดที่เป็นความผิดตามกฎหมายก็เป็นเรื่องที่ต้องไปว่ากล่าวกันตามกระบวนการยุติธรรมนายราเมศกล่าวต่อว่าเรื่องผิดกฎหมายทางออนไลน์ทุกชนิด พรรคประชาธิปัตย์มีนโยบายชัดเจนไม่สนับสนุนให้มีการกระทำความผิดดังกล่าว และขอให้ตำรวจดำเนินการกับเรื่องดังกล่าวอย่างเด็ดขาด โดยพรรคจะไม่ไปก้าวก่ายแทรกแซง และให้ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรม ผิดว่าไปตามผิด ถูกว่าไปตามถูก และยืนยันว่าการดำเนินกิจการทางการเมืองของพรรคยึดหลักตามความสุจริตหลักกฎหมายเป็นที่ตั้ง ไม่มีกรณีการใช้เงินสีเทาสีดำมาดำเนินกิจกรรมทางการเมืองแต่อย่างใด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand